ก็นั่นว่าได้คิวเท่าไหร่พันเท่าไหร่ว่าสั่นพันกลัว
ญาติก็หูหนวกเด้นี่
เออจ้า หนักหน่อยเนาะหู
กำลังเขียนเสือ
ครับผม
ค่ะ
เออไหนแกอยู่ไหน
อยู่ข้างใน
ปิดปิดปิดทีวีนะ
ทีวีตรงนี้
เออ
ตา
โอ้นอนอยู่นี่ไป
มีแขกมาเยี่ยม
ป้าตู้
เออเป็นไรเดี๋ยวกัน โอ้สวัสดีจ้าสาธุสาธุตา
พูดพูดเป็นหวัดตี้
อืม
<laughs>
อืม
สิตายก่อนแล้วได้ดู บ่ตายบ่ตายได้ได้ดูดนมก็มีแห้ง
อืม
แต่เงินคุณมา
ฮู้เราบอกว่าได้เงินหมื่น ฮู้บ่
กำลังหูกำลังหู
เออ
กำลัง
อยากได้เงินหมื่น
ครับ
อืมเจ้าไม่เห็นหยังอะ
โอ้ย
อยากจับซื่อ
เดี๋ยวบ้ายเพราะเป็นเป็นบุญตา
ๆอ๋อพอเป็นคุณตาได้ได้ได้
เออ
กิน
อืม
ก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินไป
ก็ได้ใส่ใส่
ป่วยมาโดนแล้วบ่นี่
โอ้ย
จักเดือนน่ะ
เรื่อยไป
โดน เจ็บหม้องไหนแน่
ไปทองสิ
บอกเพิ่น
หืม
เสียยามันที่
ทองสิ
ท้องไงเนาะ
อืม
อืมเอา
โอ้ยตาย แต่ตายบ่ได้พอมันมือเนี่ยเขา
พออยู่พออยู่
<laughs> อีหยังเกาะ
อย่าตายบ่พอมันมือเนี่ยเขาว่า
พอเดี๋ยวเขาจะเอามาให้มัน
ยับเบิ่งจ้ามันนี่ก็เลยว่า
เออลูกนั่งเสือเออ
จักสิเฮ็ดจังได๋ก็สองจิตสองใจนั่นล่ะเจ้านายเอ้ย
อืม
แขนเขามาติล่ะ
เอาหยังเอาเท่าที่ได้
โอ้ยจะป่าได้จะรู้เลย
<laughs> เออแต่งตัวเขาก็รออยู่นี่มา
โอ้ย คนป่วยไปเอาเงิน
นอ พ่อถามหน่อยอยากได้เงินหมื่น
ครับ
แล้วมอบอำนาจให้ใคร
ลูกสาว
ลูกสาวถอนเท่าไหร่
ตอนแมงเบิดเนี่ยนะ
ถอนหมดเลยเออเอามาให้พ่อได้จับเงินหมื่นบอกหรือยังไง
เออผู้ใดจับมือมือเพราะก่อนตาย
<laughs> บ่ตายง่ายดอก
เมื่อแล้ว
หนูไปจับตั้งแต่สองอาทิตย์ก่อนแล้วค่ะ
อืมได้คิวเท่าไหร่
ค่ะ ได้คิวที่สามร้อยกว่าค่ะ
อืม แล้วตอนนี้ พอตอนวันนั้นไปธนาคารเขาบอกว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่าลายเซ็นไม่เหมือนเดิมค่ะ ให้ให้เอากลับมาเซ็น
อืม
ให้เป็นลายเซ็นที่เหมือนเดิมค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ได้ถอนหรือยัง
ยังค่ะ
ได้ทำยังไง
ก็แกก็กลับมาแกก็เซ็นไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เอาบริการรปภมาพอดี
บ่เป็นหยังคนกันเลย
ผู้ใดล่ะไปไปถอน
ไป
บอกคนไปถอน
นี่นี่ละนี่ละนี่
ค่ะ
โอ้มันต้องเดี๋ยวจังสีเด้อ คือมันต้องเอาไปเปลี่ยนแปลงลายมือชื่อก่อน เดี๋ยวผมจะมาจ่ายให้อยู่บ้าน หมายถึงว่า สะดวกไปบ่ลูกสาว
ค่ะหนูก็ไปกดบัตรคิวมาว่าหันนี่
เดี๋ยวผมจะโทรหาผู้ช่วยติ๋ว แน่คือว่าเขาไปหา
หนูก็บ่ฮู้เลย
ก็ตั้งใจว่าสิ
เดี๋ยวจะ
ค่ะ
เอาตาเราไปเลย
ตั้งใจว่าสิหอบเราไปเลยเอาใส่รถเข็นไปเลยไหมค่ะ
บอก
ไป
โอ้ยมันสิไปได้อยู่บ่
อืม
เดี๋ยวผมโทรหาแป๊บนึงโทรหาผู้ซอยผมแป๊บนึงผมจะประชุม
เอามาลูกสาว
ซอยติ๋วเนาะ
ว่ะ
ผมจะเปลี่ยนเป็นแปะแปรปูหัวในหัวในมือ
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้วมันต้องมันต้องเอาบัตรเราไปเสียบ
ทาน
ของออมสินค่ะอันนี้เราเปิดไว้ตั้งแต่เฮ็
โอ้
เออพร้อมเพย์
ดอัน
พร้อมเพย์ไว้
เกษตรตั้งแต่
อัน
เงินเขาเกษตร
ผู้ ซอยติ๋วเอาเดี๋ยว
ตั้งแต่โดนๆของเรานั่นเรามีแต่โดนๆแล้ว
เดี๋ยวจะเอาบัตรประชาชนกับสมุดเงินฝากเพิ่นไปผมจะมาจ่ายให้เด้อเดี๋ยวผมไปประชุมกับนั่นผู้เอประชุมหัวหน้าส่วนก่อนเพราะว่าจะไปคุยเรื่องนี้ล่ะเรื่องสำคัญ
เราดีใจขึ้นแล้วแน่เนาะหายใจอิ่ม
หลายๆอยู่ ได้แท้ละเงินหมื่นนั่นเรื่องเพื่อยืนยันตัวตนเด้อ
หายใจอิ่มเลย ค่ะ
เดี๋ยวจะแก้ปัญหาให้ครับ
ไปอุ่น บัดนี้ไปในฐานะอันนี้สิไปหยิบ
ว่าเป็นมาลูก
พร้อมกับเอาเงินมานี่หมื่นหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาจ่ายให้เอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องให้พ่อไป
แต่ว่าต้องเอาไปไอ้ตัวไปเตรียมหลักฐานไว้ก่อน
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาอ๋อคือธนาคารนี่จะให้เปลี่ยนแปลงลายมือชื่อนะครับจากการเขียนคุณพ่อเขียนไม่ได้ก็จะ
ไปแล้วละบะ
ทางได้ร่นบ่ละตาย
ให้ อ่าเป็นพิมพ์ลายหัวน
ในิ้ในรถก็
วหัวแม่มือ ทีนี้เมื่อพิมพ์เสร็จเอกสารเรียบร้อยแล้วก็
ให้แน่
โอ้แล้วมือ
ทำเอกสารเรียบร้อยแล้วก็จะ
เว้าแควมันก็เข้า
เอาเงินมาจ่ายให้คุณพ่อที่บ้านเลย
เข้ากับเขาบ่ได้ เบิดลมไปนี่
นะครับโดยธนาคารจะมาบริการให้ที่บ้าน
โรงพยาบาลบ่ล่ะบ่ได้
นะครับโดยไม่ไม่ต้องมอบอำนาจ เพราะว่าปกติลายถ้าพิมพ์หัวนิ้วหัวแม่มือมันจะมอบอำนาจไม่ได้
ก็คือนอนบ่ได้แมันบ่ครับบ่หายใจแล้ว
มัน
ถ้าทายาทมีปัญหาที่ว่าผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ต้องเข้าพบพนักงานนะครับเข้าไปพบผู้ช่วยผู้จัดการด้านการเงินเลยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงลายมือชื่อให้
อ๋อเขาต้องเขาต้อง เริ่มแพง
เสร็จแล้วธนาคารก็จะมาบริการนอกสถานที่ให้นะครับเดี๋ยว
เหลืองค่ะ
สองทุ่มทันกันพอดีเพราะว่าไปประชุมแล้วก็กลับมาทัน
ไป
เป็นยังไงพ่อผู้จัดการธกสมาหาดีใจบ่
มีเอาบัตรไปแล้ว
ดีใจครับ
มีความหวังหรือยัง
บัตรเรายื่นบัตรเราไม่มีปัญหาตัวเสียบัตร
มีความหวังแล้วครับ
เออเอาจากนี้ก็สุขภาพแข็งแรงเนาะ
อยู่บ่ล่ะ
ขอให้มีความ
นี่เสียได้
เพื่อได้ซื้อแพมเพิร์สเนาะเพื่อได้อยู่ไปอีก
หวังแหน่เด้อ
เออ
มีนาหกแปด
บ่ได้ดอกว่าสิ
ว่า